เพราะว่ามีงูเห่านะครับแถวนี้
เป็นหัวคนที่หลัง
ดึงตัวนี้งัดบ่ได้เห็นบ่ตัวนี้
โอเคได้แล้วเด้อว่างเด้อ
ใส่ว่างัดบ่ได้ เป็นบ้าบ่
ไปแล้วยานงู
ฮะ
เห่าอีก นี่เราย้ายน้ำท่วมมัน
มันหนีละมั้ง
ไกล ว่างเด้อ
นี่มาที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาไฟมาเผาที่ล่ะ ที่ยางมาไก่มันก็แล้วกัน นี่น้ำหน่อยน้ำ ที่แรกเลยนี่ใส่นี่สองสอบนี่ เรียงมานี่สองสอบ ปานี้ตัวที่สองนี่ให้ใส่ทับ ตัวนี้เครื่องหนึ่ง แล้วทับกระสอบเครื่องหนึ่ง มาจนสุดนี่ตัวที่สามก็คือทับตัวกระสอบ กลางมาเลยจังหัน ยาวมาเลยจนสุดนี่เอาซ้ำนี้ก่อนก็ได้ เมื่อย เพราะว่า จังสี่มันน้ำมันก็ดันนี่มันก็อยู่อยู่ดอกปล่อยมันมีน้ำก็ได้มัน
ใช้ขวางถ้าก่อนบ่ทั้งขางวางตีนเนี่ย
มองตีนนี่บ่
เออ
มองตีนนี่ใส่ทั้งยาวไปเลย
เอาใส่เงาไป
เออใส่ยาวไปเรียบเรียบไปสอบหนึ่งใส่เรียบไปข้างหนึ่งแต่ว่าตัวที่สองนี่ต้องเทดินลงก่อน
เออ
ลงพื้นก่อนเพราะมันสิเอียงสไลด์นะ เทดินลงไปก่อนมานี่เฮาได้ระดับแล้วเฮาจะปูตัวที่สอง บาดนี้ก็ตัวสั้นที่สองก็คือทาบหันเครื่องหนึ่งทาบอันเครื่องหนึ่งตัวที่สามนี่มันสิมาทาบจากนี้ไปเลย มองมันบุ๋มบุ๋มแบบนี้ ก็เทขี้ดินลงเด้อ เทขี้ดินลง มันสิคาบกลางพอดีนะตัวสุดท้าย แล้วทำหนึ่งตอนมันก็น่าสิอยู่อยู่น้ำเบิ่ง จะเบิ่งน้ำว่ามันไหลสอดบ่ จะลืมเรื่องยาแนวนี่ละ ยาแนวนี่สำคัญ เดี๋ยวรอบอันนี้มาจึงมาเทปูนตัวนี้กำหนดปูนนี่ก็พอแล้วครับนี่ ดินเหลือดินดำลงหลายๆก็ ผม นี่พาเอาก็ได้ ผมก็ทีผมก็เที่ยวน้อยอยู่ เอาห้ามันมีที่เขาไปเที่ยวกัมพูชา เป็นบอลพาเที่ยว นอนนี้ไทย เพราะว่าตานี่ย้อนมันเอามันสิชนกล้องบ่ได้ลูก เอามาเลยว้ายไปเที่ยวมันเลย วายเสือที่ตาได้นี่ โดดเด่นโดดใจเลยได้นี่นะ เป็นแน่ได้นี่ แต่ว่าเป็นแน่นอนเลย แน่นอนพูดแน่ แก้มนี่
แกน
แก้ม นี่ใช่หรอ
ร้อนเป็นเขียว ฮะ
แน่แน่แน่ ไม่อยู่อ่ะ
แล้ว
คนห้างอยู่แถวนี้
มีห้าง
เอาแถวนี้แถวนี้ห้างเยอะเลยนะ
แม่นเป็นแบบ
นั่นน่ะไปหารถ
ห้างจัง
โอ้ยเป็นไงหูมันมาเนี่ย หูมันมา มาวนอยู่แถว
ตัดเดี๋ยว
เขาก็ตัดออกหมดเลย ตัดเขาเกี่ยง
กว่าแล้ว
โอ้โหเยอะเกี่ยงเนี่ย ใหญ่ เพิ่นก่อน แต่ก็ได้ก็เอาแล้วเอามาเฮ็ดก่อนเอามาหมุนที่แรกว่าสิบ่ยืมนะแต่ว่า เอามาขึ้นละขั้นแถวบางทีแห้งนั้นช่างก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ มันจะจากอย่างเดียว จากมันสีมันก็เข้าไปนั่น ตัดเอาแต่ตอนทำงาน เราไป เอาตัด กระถินนะครับที่ว่างไว้เมื่อวานนี้ คือเราใช้เลื่อย เครื่องตัดหญ้าตัดไม่ได้นะครับนี่ เกิด เพลาหักมานี่แย่เลยนะ นี่เราจะตัดให้ ปลากินนะครับ น่าจะวันละเล็กละน้อยนะครับ เยอะมาก็ไม่ดี อันนี้เอาขนาดนี้ โอเคครับ สะอาดแล้วเอาประมาณนี้นะครับ เราให้ไม่เยอะ เพราะว่าเราก็ให้กินพอประมาณนะครับ วันหนึ่ง เพราะว่ามันไม่บ่อยนะครับที่เราจะถ้าบ่อยมันก็หมดเนาะกฐินเนาะเหลืออยู่ป่านู้นนิดนึง อันนี้ก็มากินแล้วครับ เริ่มมากินแล้ว เริ่มมากินแล้ว ก็เหลือป่าฝั่งนู้นนิดนึง เอาวันลงละประมาณแค่นี้ก่อน เพราะว่าลงเยอะกว่านี้มันจะไม่ได้กินทุกวัน ยังไงก็หากินทุกวันน่าจะดีกว่านะครับ เลยก็จะเทอันติดมันที่ละมองติดมันสูงอยู่แล้วได้
อัดหูมันเด้หัวกันตัว
โอ้อัดหูก่อนบ่ อันนี้เด้อผ้าเด้อเอาไปนั่งเนี่ย ค่อยๆเฮ็ดไป เดี๋ยวถึงมากินข้าวไปทำงานก่อน โอ้พยุงต้นนี้นี่ เราเอาไอ้นี่ไว้เป็นปีแล้วนะครับนี่ แหเรามาทอดแหวันนั้น ปลาขึ้นเนาะแต่เราก็ทอดแหไม่ได้ ลัง เอาแหไปออกจากนี้ได้หน่อยเด้อ เอาแหตัวนี้ไปเอานี่เนี่ยเอาลูกมันออกไปโค้งเป็ด เอาขึ้นเมื่อยมันน้ำมีเด้อ ฮะ จังว่าเอาได้บ่ได้ก็เอาหนี้จากต้นนี่ละ เสียวลูกมันก็เอาไปเพอลูกมันใส่ได้อยู่
เฮ็ดแยงเพิ่นเนี่ย
เออเฮ็ดแยงก็ได้ เอาขึ้นไปเนี่ยมันสิหัดต้นยุ่ง ดูมันกินครับ ตึกตักน่าดู โอเคนะครับ วันนี้ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ